ครับดูช่างรุนวานครับป๊าบ
แหฝรั่งครับ
ว้าคืออยู่คืออยู่คือกว่าช่างพิษตอนนี้ <laughs> ช่างพิษล่ำกองก็ยะเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่มา
ถือหน่อยนึง
ต้องปล่อยแหมันถึงดินกันเนาะ
มามานี่เอาเทียบให้
ค่อยๆครับค่อยๆ
ที่ว่านอีกรอบดิ เนี่ยปกตื่น
มันต้องเวียงเลี้ยงดอกเงี้ยมันนี่เวียงค่อยๆหมุนติดๆ
นี่นะ
เอาทำไมไม่ห่อล่ะนะก่อน
ห่อแล้ว
มันต้องค่อยๆดึงมา
มันห่อแล้ว มีดินหนึ่งบึ้มตุ้มตามมึงวะ
ซิวติดไหมล่ะ
นั่นปะซิวซิว บึบ
อื้อมันซิวติดเต็มเลย
มีแต่ปลาซิวครับแม่คือแตกอยู่คือยังไม่มีอะไรห่อ
กูวานยังไงวะ
ไม่ได้จักตัวครับผม
มันเขาไม่แตก
โดนบ่วนกันหน่อย
นะ
ไม่ต้องรอหรอกอารมเลย
หนึ่งสองบึบแม่นี่ครับเอ้ยกลางซ้ายเลยครับ
โยนหมาหน่อยลงน้ำด้วยกันนี่
ในการ
มาหน่อยเลยป่ะ นั่นน่ะ นั่นเนี่ยสั้นเนี่ย <laughs> ว่าดูใจติดแต่คักนี่นะวะ
ก็มองอยู่กันเนาะ
บึบ
โอ้ยขึ้นมาตีลีลาเถอะเว้ย
นะครับบึ้ม ดูใจติดนี่ครับไม่ได้จักตูครับผม กระช่างรุนครับสงสัยครับเหียฝรั่งครับผมเอายาเลยครับนี่เดี๋ยวใครจะแตกครับ เมื่อกี้ช่างพีดก็บ่แตกครับช่างรุนแตกหน่อยหนึ่ง ช่างพีดสงสัยครับอยากลองอีกจักรอบหนึ่งครับเนี่ย
ใส่ตรง
นี่หากินน้ำตาครับ ถ้า ถ้าใครก็บ่รู้เรื่อง ว่านเอารวดแล้วครับแถวนี้
เราไม่ได้มอง
เจ้าของก็มาตัวใครตัวมันเด้อ นี่แลนมันนะ นี่มันร้องเหียครับ ถ้าได้ก็เอาเนาะ วิธีการจ้าเหครับนี่อ่ะจ้าเหไทยเป็นเหฝรั่งครับมัวไปแล้วครับผม เนี่ยครับขยุ้มสองสามรอบปึ๊บ สไลด์โค้งผม เม็ดใหญ่เด้อต่อฟันกักเลยนะฟันลอย
ตัวใหญ่ใหญ่ครับ
ไม่รู้ว่าให้เอ้ยยกขึ้นมาหน่อย ครับไอ้กระดีครับบัว
ลองเงี้ยทุกทุก
นะครับ น้องเงี้ย ชูผาแล้วเดี๋ยวได้กระดีสองตัวเลยครับขยุ้มครับขยุ้มขยุ้มสี่รอบครับ ขยุ้มปั๊บเนี่ยพางใส่ขาไอ้ใส่แขนครับ นี่ครับนี่ กดไว้ดีๆ
โอ้ยลงกระถานานเลยเว้ย
เฮ้ยบอกขาท่าครับเอาไหมเอาไหมมันสั่นโพด ครับยุ้มไหมครับยุ้มสองครับนี่ ป้าบเข้าไป
ยาวบด
ยาวกว่า ยังสองไปพันครับเอาเอาขึ้นนี่ครับนี่เทคนิคครับเทคนิคการว่านเหเนี่ย
โอ้ยแม่ขาดคักแค่ นี่ก็ดึง
ขาดตัวไหนอีก
จงปงเลยแล้ว
เนี่ย
อือ
ขาดตัวไหน
ขาดตอนมันดึงกี้นี่แหละกูว่า แม่
เอ็นบ่มีโต
ชุน ชุนไม่ได้ครับ
โอ้ยรูใหญ่กว่า
ไหน
ต้องปั่น
ไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้ยติดอยู่เลยแหละเอาขยุ้มรถป่าตัวเท่าขา
ว่าแล้ว
เดี๋ยวให้ขยุ้มมัดไว้
อุ้ยพุดแล้วนะ
เฮ้
เอาตรงนี้นี่
เอาใกล้ๆอ่ะ
ไปเอาอะไรไม่มีอะไร
ไปซ่านหนูไปไง
เอานี่แหละ
ซ่านนี่แหละเอานี่
เอานี่แหละนั่นน่ะปลาน่ะขึ้นแล้วน่ะขึ้นแล้วเลย
ไปก็ดี
เออไม่ใช่ปลาดุก ปลาดุก เอาตรงนี้แหละ
อ่า
ป่ามันอยู่นี่แหละมันวนนี่ไม่ไปไหนหรอกโอ้ลีลาช่างผิดอ๋อ
ลาแต่ช่างผิด
อ๋อครับเอ้ยดี
เออคือมาเนี่ยคืออยู่
เออคือคือคือ โอ้
แม่
บ่ผ่านว่างานนี่
ไม่พลาดไม่พลาดงานนี้คือคือ ถึงดินยังลูกอ่ะ
เม็ดออกครับเม็ดออกเม็ดออก
อู้ปลากระโดดโอ้ติดที่นี่
ติดอะไรเหรอ
ติดตะกัว
เดี๋ยวเลยที่ไม่ได้ปลาร้านนี้แจกดีขนาด
นี่ครับ
ยอมฉีกเลย
ยอมฉีกเลยอ่ะ
ยุ้มกันมาปลาอยู่ในหยุมแหละครับนี่ครับเขาเรียกแหฝรั่งครับ
เหี้ยขยุม
ไม่ต้องงมยากครับหยุมหมอ
จะติดต่อดึงอย่างเดียวครับ
ฮึบ ฮึบ้วนขึ้นปุ๊บปุ๊บเลยเว้ย เอ้ยว่าเม็ดแต่ภาพบ่วะ
ลีลาไม่เหี้ยขาดอยู่
แม่ง อาญะ
อาญะ
ไอ้จักตัว
สะไม่มีปลา
พูดเอ้ยมิด ไม่ติดไม่ติด นู่นน่ะนักกอบ อยู่ในภูมิแม่
ยางหลาย
นี่รุ่น
อุ้ยไปชน ไปชนพี่ออก ไปชนเก็บออกพี่มากี่เนี่ย ชนเก็บไหลออก
ศูนย์ศูนย์
อู้ไอ้ใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
โอ้ปากดี รวม
ป้าพี่น้องเลยมาดูรถนี่ กี่ว่ากี่โมงที่เดียวเนาะ
ไปแล้วไป
ครับ ที่ประวัติเนี้ยต่างหลายเนาะ รับกินมุนเหมือน
อู
โอ้้ยขาด
หนูขาด
ถึงหมองขาดพอดี
สมโพ อุ้ยได้ช้อนตัวนึงกัน มาจากคู่มาที่นี่เอ้ย
อุ้ย
เออ ลามาคู่มา
ดีไหม
ถ่ายก่อนเลยจบรายการยัง
จบแล้ว นะยืมใส่ได้เอง ที่เดียวครับผมนี่เอออาญะเฮ้ย ถอดกรอบเด้อพี่น้องไง แป้งโกกิ
โอ้ยปากกระแยงก็มีสู
ที่เดียวเลยครับผม เก็บบ้าลูกพี่ เก็บไปเว้ยเฮ้ย
ไปอีกจักทีดิ
เนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ย